เสียงลงโคมคืน ทุกวันคืนตลอดปี เลือดชาวนาวี ทุกนาทีไม่สถานตัวตาป่วยไฟ หน้าน้ำไทยเหล่านั้น ใจไม่เคยหวั่นต่ออันตราย น้ำหยุดนิ่งขอบฟ้า เลี้ยงไกลตาสุดทะเล ลอยกลางทะเล ลึกน้ำเจไม่หวั่นไหว หากคลื่นและลม และฝนลงไม่นายขอฝากตัวฝากใจ มันไว้ในคงคา มีท้องเรือเป็นบ้านมีสายทานเป็นเพื่อน